เฮ้ย
ถามได้นะ มีคำถามถามได้ถามได้
กี่กะรัตนะคะ
ตัวนี้ก็ประมาณแบบ7กว่ากับ8นะคะ
ราคาคะ
หน่วย10ร้อยพัน7 หลัก7 หลัก
ว้าย
ฉันซื้อมันด้วยเงินฉันเองอะซื้อมันจากการทำงานของฉันเองอะอันนี้คือสิ่งที่ฉันแบบภาคภูมิใจ ฉันไม่ได้ใช้เงินสามีฉันสักบาท ฉันใช้เงินตัวเองทั้งหมด
She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็สู้ซาซูซูซาซาปารังกาปารังเกเฮซูซูเซเซปารังเกปารังกาซูซูซาซาสีม่วงแสบแสบซูซูแสบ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 คันคันวันนี้นะคะมิวกี้ก็จะมาเปิดกลุ่ของสีม่วงนะคะ ตามที่เพื่อนๆ request มานะคะว่าอยากเห็นของสีม่วงของแม่นะคะ ว่ามีอะไรบ้างจริงๆเนี่ยมีเยอะกว่านี้นะคะ แต่วันนี้จะเปิดแค่ของที่ใช้อยู่บ่อยๆนะคะแล้วก็ใช้ประจำใช้อะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าทำไมมิวกี้ถึงชอบสีม่วงมาก บอกได้เลยว่าก็ไม่รู้เหมือนกันแปลกใจเหมือนกันนะคะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะแบบเป็นคนชอบสีม่วงมากขนาดนี้นะคะ จนแบบวันหนึ่งก็เริ่มมีของม่วงเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบสีม่วง แล้วพอมารู้ความหมายของสีม่วงเนี่ยก็ยิ่งชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆสีม่วงนะคะ คือสีทรงพลังค่ะ สีแห่งความร่ำรวยนะคะ แล้วก็สีแห่งความรุ่งโรจน์ค่ะ ประโยชน์ของสีม่วงนะคะ ก็คือทำให้เราเนี่ยมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ มองไปแล้วเนี่ยยังช่วยระงับจิตใจที่ว้าวุ่นได้ด้วย อย่างเช่นใบเนี้ยมองแล้วไม่ซื้ออ่ะมันเครียดนะ มันว้าวุ่นนะ แต่พอซื้อปุ๊บมันหายว้าวุ่นเลย มันเติมเต็ม แล้วก็วันหนึ่งที่พี่รู้แล้วว่าทำไมพี่ถึงชอบสีม่วงมาก เพราะว่าอย่างเช่นตัวนี้ใช่ปะอันนี้คือสเปรย์แอลกอฮอล์ธรรมดานะของ Touchland เนี่ยแหละค่ะแบรนด์นี้ความเก๋มันคือเขาอะต้องมีเคสให้เราซื้อเพิ่มใช่ไหมคือเคสอะมีหลายสีมาก มีชมพู มีฟ้า มีเหลือง มีอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ก็ใช้แต่สีม่วงอะแปลกมากเลย แล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราชอบสีม่วง ก็ยังไม่รู้สึกตัวนะ จนแบบไปร้านทาเล็บบอกพนักงานว่าแบบอ๋อขอสีม่วงค่ะ คือเมื่อก่อนเข้าใจว่าเต็มเป็นคนชอบสีชมพู ถ้ามันชมพูอย่างเดียวอะมันก็จะแบบหวานเลี่ยนนึกออกปะแต่พอมันมีความแบบม่วงขึ้นมา มันทำให้ดูมีอะไรมากขึ้นอะสำหรับพี่นะ พี่เลยมองว่าเออแบบสีม่วงมันสวยอะอันนี้คือไม่เคยใช้งานนะซื้อมาตั้งโชว์ จริงๆน้องไม่ได้ว่าน้องใส่อะไรไม่ได้นะ น้องใส่ได้นะ accessory เครื่องประดับอะไรก็คือได้หมดนะ แต่ว่าฉันไม่เคยใส่อะไรเลยอะเนี่ยน่ารัก อันนี้ก็คือเป็นใบที่ชอบมาก แล้วก็ไม่คิดที่จะขายนะคะ แต่ถ้าคนมาขอซื้อให้ราคาก็อาจจะขายแหละมั้ง ไม่ขาย อุ้ยบ้า ขายอยู่แล้ว ขายได้ยังไง ทะเลาะตัวเองอย่างใบนี้นะคะก็เป็นเคลลี่ไซส์32นะคะใบนี้เนี่ยก็จะชอบมากนะคะเป็นสีทอสกานะคะคือจะมีความม่วงอมชมพูชมพูใบนี้ก็จะใส่ของได้เยอะเป็นหนังโทโกนะคะเย็บในนี้อะไรก็จะเป็นสีทองกุญแจก็ยังเป็นสีทองเลยเธอเนี่ยพอเวลาแบบมันใช้ด้วยกันมันก็แบบสวยอะเข้าใจปะแล้วก็เคลลี่32นะคะก็จะใช้งานได้จริงคือเหมาะกับการไปเที่ยวต่างประเทศนะคะหรือว่าแบบเป็นคนที่ใส่ของเยอะๆอะหลายคนจะสงสัยว่ากระเป๋าเคลลี่นะคะเย็บนอกกับเย็บในต่างกันยังไงนะคะถ้าให้มิวกี้รีวิวบอกเข้าใจง่ายๆเลยก็คือเย็บนอกหรือ sellier นะคะเขาก็จะเป็นทรงสวยอยู่อย่างนั้นอะตลอดเวลาน้องจะทรงแข็งดีดเปาะๆเลยนะคือแข็งตลอดเวลาแต่การใส่ของเนี่ยมันก็แน่นอนแหละมันจะมาเหมือนหนังนิ่มๆแบบโทโกมันก็ไม่ได้เธอเข้าใจปะอันนี้คือใส่ของได้เยอะมากเหมาะมากกับวันที่เราแบบลุยๆถือได้หลายแบบอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเทมโปรดอีกหนึ่งอันนะคะต่อมาก็ขอพูดถึงตัวนี้ก่อนละกันตัวนี้ก็เป็นรองเท้าที่ชอบมากนะคะก็เป็นสีม่วงนะคะคู่นี้ของ Bottega Veneta นะคะตอนแรกไม่ซื้อนะคะเพราะว่าเข้าใจว่าน้องเนี่ยจะต้องแบบแข็งแน่ๆเลยแต่สรุปแล้วคือแบบน้องนิ่มมากๆเลยนะคะเธอแบบพอฉันเห็นสีม่วงอ่ะฉันเหมือนโดนสะกดวิญญาณอ่ะเหมือนฉันโดนเรียกอ่ะเหมือนฉันโดนคนเรียกจริงๆเธอฉันแบบฉันพูดตรงๆฉันไม่ได้มโน
เขาบอกว่าอะไรคะ
แม่ หนูขอไปอยู่ด้วย
อ๋อ
อย่างนี้มันได้ยินอย่างนี้เลยนะแล้วก็คู่นี้นะคะหายากแต่หาได้ก็คืออามิน่ามอดิค่ะคนหนึ่งเขาซื้อสีเขียวกันคือแบบสีเขียวมันก็สวยนะฉันรู้สึกว่าแบบฉันไม่ได้ need สีเขียวขนาดนั้นอะฉัน need สีม่วงอะฉันอยากได้สีม่วงมากๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้เป็นคู่นี้มานะคะสีม่วงสวยเนาะน่ารักต่อมาตัวนี้นะคะ Clearnose Serum Dark Spot ค่ะคือตอนนี้ที่มิวกี้รู้จักเพราะว่าพี่แดนนี่เขาใช้แล้วนางก็มารีวิวคือปกติเราจะเป็นคนรีวิวสกินแคร์ให้เขาเธอนึกออกไหมแต่อยู่ดีเขามานั่งรีวิวสกินแคร์ฉันว่าเนี่ยน้องใช้แล้วมันอย่างนี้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 นะอะไรเงี้ยที่พี่แดนนี่เขารู้จักตัวนี้นะคะเพราะว่าตอนนั้นที่ไปทริปอเมริกาเนี่ยน้องนัทกับน้องแนนอ่ะเขาใช้แล้วพี่แดนนี่เขาก็แบบบ่นว่าแบบแกอยากได้ครีมที่แบบดูแลหน้าแกจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยเรื่องสิวเรื่องอะไรแบบครอบคลุมหมดน้องนัทกับน้องแนนก็เลยแนะนำตัวนี้มานะคะพี่แดนนี่เขาก็เลยได้ใช้พี่ตอนแรกพี่ยังไม่ได้สนใจอะไรก็แบบเราก็มีสกินแคร์ของเราแล้วก็โอเคเธอก็ใช้ของเธอไปไม่ได้ว่าอะไรนางก็มาเล่ามารีวิวนั่นนี่นู่นอย่างงู้นอย่างนี้ว่าน้องมันดีมากเลยนะมันช่วยเรื่องแบบกระฝ้าจุดด่างดำนะน้องเนี่ยน้องเป็นรอยแดงรอยดำจากสิวใช่ไหมเนี่ยพี่รับประกันเลยนะว่าหายและที่สำคัญนะลดสิวด้วยคือผู้ชายเนาะเขาก็จะไม่ชอบอะไรที่มันแบบใหญ่ๆอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำมาบอกว่าน้องตัวเนี้ยเป็นแบบพกพานะแล้วก็หาซื้อง่ายเธอเซเว่นก็ซื้อได้ละสำหรับพี่นะถ้าให้พี่รีวิวนะพี่มีความรู้สึกว่าราคา49 บาทนะแต่ feel การใช้อ่ะเหมือนใช้ครีมแบบ counter brand แพงๆเลยอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไอเทมโปรดสีม่วงนะคะที่ชอบมากๆก็คือของ Clearnose ค่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะพี่จะใช้ไซส์ใหญ่ตัวนี้ค่ะคือเวลาอยู่บ้านนะแบบนี้ก็จะสะดวกกว่าไงเพราะว่าเป็นขวดใหญ่เนาะแล้วก็ตั้งไว้หน้าโต๊ะเครื่องแป้งก็คือแบบใช้ง่ายสบายคือฉันน่ะพกแบบนี้ได้ฉันไม่มีปัญหาเพราะกระเป๋าฉันใหญ่ฉันใส่ได้เลยฉันไม่แคร์อยู่แล้วแต่ว่าผู้ชายเขาก็จะแบบพกพาอะไรอย่างเงี้ยส่วนผสมของ Clearnose นะคะมีเยอะ มากแต่ละตัวคือปังๆทั้งนั้นเลยนะแต่มันเยอะมากอะเธอให้ฉันพูดวันนี้ก็พูดไม่หมดอ่ะฉันขอพูดแค่นี้หลักๆคือไฮยาลูรอนบริสุทธิ์กับสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะคะกว่า10ชนิดลองดูบอกเลยว่าดีปังอันนี้ไปตัวต่อไปนะคะตัวนี้ก็คือเพิ่งได้มาวันนี้เลยวันนี้เลยจะ insert ภาพให้เห็นเนาะ แต่แบบ Facebook มันบล็อกอะมาร์คซักเบิร์กมันบล็อกเราไงปังไม่ไหว ความพิเศษคืออะไรรู้ป่ะคอลเลกชันนี้นะคะคือปกติแล้วเนี่ยเขาจะขายเฉพาะประเทศที่แบบอยู่ติดทะเลแบบฟลอริดาแบบคานส์อะไรเงี้ยน่ารักชอบ
อันเก่าใส่ไปแล้วเหรอคะ
ต่อมานะคะเป็นชุดนี้นะคะซึ่งเป็นชุดที่แบบ love มากชอบมากเธอคือจริงๆพี่เป็นคนชอบแต่งตัวแบบนี้นะใส่ hood แต่งตัวบ่อยๆคือชอบมากจริงๆแล้วตัวเนี้ยข้างในอ่ะผ้าเป็นขนแบบเนี้ยมันจะนุ่มมากนี่ก็จะเป็นกางเกงเข้าเซตกันแบบนี้ก็ชอบมากก็เคยใส่ถ่ายลง IG แล้วนะคะชิ้นต่อมาที่แบบชอบสุดๆชอบแบบชอบไม่ไหวแล้วนะคะก็คือเป็นลูกสาวคนเล็กนะคะคนเล็กเพราะว่าเพิ่งซื้อน้องมาตอนช่วงกักตัวนะคะถ้าทุกคนจำได้นะก็จะเห็นกันคือตัวนี้ซื้อมาเป็น new เลยนะคือสีชื่อว่า Rose Purple นะคะ Rose ก็กุหลาบเนาะ Purple ก็สีม่วงเนาะมันก็คือแบบกุหลาบม่วงปะคือพอมันเป็นม่วงที่มันอมชมพูอ่ะมันจะแบบมีความแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบเนี้ยมันจะแบบม่วงไปเลยอย่างนี้ก็คือแบบอ่ะม่วงไปเลยน้องมีความแบบ rose เข้าไปผสมด้วยอ่ะมันแบบดีไม่ไหวอันนี้ก็คือรักมากนะคะอ่ะตัวนี้เป็น Birkin นะคะไซส์25นะคะสี rose purple นะอะไหล่เป็น Palladium Hardware นะคะอะไหล่เงินนั่นเองนะคะจะบอกเลยว่าแบบใบนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งลูกรักที่ฉันรักไม่ไหวหลายคนจะถามมิวกี้เยอะนะคะว่าแม่แบบใบแรก Birkin ควรเป็นไซส์อะไรดีมิวกี้จะต้องบอกแบบนี้ก่อนว่ามิวกี้เนี่ยมีทุกไซส์เลยนะคะมี25มี30นะคะ35แล้วก็40ค่ะจะบอกว่าการใช้งานเนี่ยต่างกันเลยนะคะข้อดีของไซส์เล็กนะคะก็จะมีหลายข้อหน่อยคือ1ขนาดเล็กเนี่ยเราจะสามารถถือ everyday look ก็ได้ถือออกงานก็ได้ข้อเสียของไซส์เล็กก็คืออาจจะใส่ของได้ไม่เยอะมากแต่ถามว่าใส่มือถือได้ไหมใส่ได้ใส่สเปรย์แอลกอฮอล์ได้ใส่แมสได้ปากกาได้คือจริงๆมันใส่ของได้เยอะนะคนจะเข้าใจว่าอุ้ยเล็กแบบใส่ของอะไรไม่ค่อยได้เธอลูกสาวฉันใส่ของได้เยอะมากเยอะจริงๆไซส์30เนี่ยก็จะเป็นไซส์ที่แบบใช้งานได้จริงก็คือกลางๆฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบมากเลยไซส์35 40นะคะอย่างบ้านคาร์เดเชียนเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเขาจะถือแบบ Birkin กันไซส์ใหญ่ๆพี่ก็รู้สึกว่าเวลามันแต่งตัวแล้วมันเท่นะคือกระเป๋าต่างไซส์อะบุคลิกต่างนะเธอนึกออกปะต้องแล้วแต่คนชอบแต่ดิฉันเนี่ยไม่ติดสักไซส์ขอให้ได้ฝากถึงผัวหรือลูกค้านะคะที่จะซื้อเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าของขวัญอะไรให้นะคะอยากบอกตรงนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะตรงนี้เลยว่าไซส์อะไรก็ได้เอาหมดนะคะจะเป็น second hand จะเป็น new ก็คือไม่ติดอะไรเลยนะคะร้านไหนที่อยากจะให้โฆษณารีวิวนะคะที่มีของแท้นะคะต้องเป็นของแท้นะก็รับหมดอยู่แล้วค่ะ
มีอีกใบหนึ่งค่ะลืมค่ะลืม
โอ้โห
ลืม
ลืมได้ยังไงลูกสาวคนใหม่เพิ่งได้มา นี่ค่ะเป็น pouch นะคะเพื่อนๆของ Bottega Veneta นะคะคือที่ซื้อเนี่ยเพราะชอบสีมากนะคะและที่สำคัญนะคะมีใบเดียวตอนที่ดิฉันซื้อนะมีใบเดียวในประเทศไทยและดิฉันเป็นคนเดียวคนแรกที่ได้มาในประเทศไทยค่ะอ่ะอย่างเงี้ยก็คือแบบม่วงไปเลยก็คือเป็น pouch หรือที่เขาเรียกกันน้องหนมจีบหนมจีบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะตัวนี้ก็แบบสวยเป็น feel แบบผ้าขนหนูขนหนู ถือไปทะเล ถ่ายรูปกรุบกรุบกีบกีบอย่างเงี้ยฉันน่ะอยากจะบอกว่าฉันไปเจอข้อความที่เพจเพจหนึ่งรีวิวไว้ดีมากขออนุญาตขึ้นเครดิตค่ะแหม่มโพดำนางเขียนว่าคนที่ถ่ายรูปกินรูปเที่ยวลงเฟซเขาไม่ได้อวดรวยเขาอวดความสุขถ้าเขาอวดรวยเขาต้องถ่าย book bank มาโชว์รู้เรื่องเนอะหัดคิดดีๆกับชีวิตคนอื่นเขาบ้างวันนี้ก็เลยนี่ไง
สีม่วงเหมือนกันอะ
อ่ะยังไง คือฉันนั่งคิดอยู่นานมากเวลาที่ฉันโดนคนว่าฉันเรื่องแบบอวดรวยนั่นนู่นนี่เขาเป็นใครทำไมรวยจังก็คือฉันอ่านคุณแหม่มโพธิ์ดำแล้วฉันแบบมันนิพพานอ่ะเข้าใจคำว่านิพพานปะไอเทมโปรดไอเทมเด็ดหรือว่าแบบของที่ขาดไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะหลักๆเลยก็คือเงินในบัญชี รู้เรื่องเนาะ อ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องอวดรวยกันไปละมันแน่นอนละเราห้ามความคิดใครเขาไม่ได้หรอกฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆละอวดไปเลยละกันอันนี้คือ proud to present มากเพราะอันนี้ทุกบาททุกสตางค์เกิดจากการทำงานของดิฉันเองทั้งหมดไม่มีโครงการคนละครึ่งกับผัวไม่มีโครงการใครมาช่วยโครงการนี้ฉันช่วยตัวเองและฉันภาคภูมิใจมาก
ว้าว เห็นแบบ แสบตา
อะไรนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมิวกี้อุ้ย
ถามได้นะมีคำถามถามได้ถามได้
กี่กะรัตนะคะ
ตัวนี้ก็ประมาณแบบ7 กว่ากับ8นะคะ
ราคาคะ
หน่วย10ร้อยพันหมื่น7 หลัก7 หลัก
ว้าย
ภูมิใจอันนี้ภูมิใจจริงๆนะฉันขายทั้งผลิตภัณฑ์ของฉันทุกสิ่งอย่างฉันไลฟ์ขายกระเป๋าขายของขายอะไรจนถึงดึกถึงดื่นนะเธอฉันก็รู้สึกว่าฉันก็สมควรคือตอนนี้ต้องบอกตามตรงว่า Milky Praiya นะคะเล่นเพชรมากช่วงนี้แล้วก็บอกเลยว่าก็คงจะได้เจอร้านของ Milky Praiya ในเร็วๆนี้นะคะ ความฝันอีกหนึ่งอย่างก็คือแบบอยากขายเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉันซื้อมันด้วยเงินฉันเองอะซื้อมันจากการทำงานของฉันเองอะอันนี้คือสิ่งที่ฉันแบบภาคภูมิใจฉันไม่ได้ใช้เงินสามีฉันสักบาทฉันใช้เงินตัวเองทั้งหมด เอาจริงๆนะฉันตั้งใจจะซื้อ10กะรัตเลยก็คือคุณแม่เนี่ยเวลาพี่จะซื้ออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะชอบถามแม่ว่าแบบแม่เห็นด้วยไหมแม่โอเคไหมคือพี่กับแม่เนี่ยค่อนข้างสนิทกันนะคะแล้วก็มีอะไรก็จะคอยปรึกษาหารือกันตลอดอะไรเงี้ยเวลาที่พี่จะซื้อของใหญ่ๆนะคะอย่างเช่นแบบ Cartier เงี้ยมันแบบของล้านกว่าบาทหรือกระเป๋าแบบ2ล้านกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ถามแม่แม่ก็บอกว่ากี้เอาแค่นี้พอแล้วแค่นี้ลูกก็เก่งมากแล้วเชื่อแม่นะไม่ต้องเอาเงินไปลงกับตรงนี้มากกี้ก็ยังมีเหลือเงินเอาไปทำอย่างอื่นได้นะลูกนะเราก็แบบมันก็จริงนะและวันนี้นะคะก็เป็นการเปิดกลุ่สีม่วงของมิวกี้ทั้งหมดนะคะจริงๆก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะเพื่อนๆมันมี detail ยิบย่อยมากเลยนะมีทั้งเทียมีทั้งเครื่องหอมมีอีกเยอะมากๆที่เป็นสีม่วงนะคะวันนี้ก็จะเลือกมาแค่ไอเทมโปรดเท่านั้นนะคะเพื่อนๆก็สามารถนะคะเอาเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะที่มิวกี้แชร์ประสบการณ์ไปให้นะคะไปลอง compare เปรียบเทียบนะคะว่าจะซื้ออันนี้ดีไหมนะคะหรือว่าควรซื้ออันไหนมากกว่ากันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะดูเพื่อความบันเทิงเนาะและที่สำคัญนะคะเรามีความสุขกับตรงไหนเราก็ใช้ความสุขกับตรงนั้นนะคะเพราะว่าความสุขของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันจริงๆนะคะมิวกี้ก็ยังขอพูดคำเดิมว่าไม่อยากให้ทุกคนนะคะตัดสินคนอื่นว่าเขาซื้อสิ่งนี้มันไม่ดีอ่ะเปลืองหรือว่าแบบบางคนชอบรถก็ซื้อทำไมมีรถต้องหลายคันแล้วอะไรอย่างเงี้ยสำหรับมิวกี้นะคะมิวกี้มองว่าการที่คนคนนึงอ่ะชอบไม่เหมือนเราอ่ะเขาไม่ได้ผิดนะเอาจริงๆถ้าเราเอาจิตเราไปผูกกับเรื่องของคนอื่นมากเกินไปอะค่ะบางครั้งมันอาจจะทำให้เราอ่ะไม่มีความสุขนะฉะนั้นก็ให้ดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะคะหรือถ้าเพื่อนๆนะคะอยากดูไอเทมโปรดสีอื่นนะคะก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยค่ะงั้นวันนี้นะคะมิวกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
เอาจริงๆพี่ว่าบุคลิกของสีม่วงอะค่ะมองแล้วมันเป็นยังไง
พี่ว่ามันมีเสน่ห์เย้ายวนนะในความรู้สึกพี่นะพี่รู้สึกว่าแบบสีม่วงมันแบบ เธอเข้าใจใช่ปะมันมีความน่ารักแล้วก็มีความเซ็กซี่แต่สำหรับพี่อ่ะมันดูมีพลังมันดูมี power ดูแบบ
ไอ้ <laughs> มันเป็นยังไงคะ
มียาไหม
<laughs> คอเคล็ด